ถั่วฝักยาวหนึ่งถุง
ถั่วฝักยาวไม่มี
ไม่เป็นไร ผักกาดดอง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ
ห้าโล
เมืองตลุงผักสดนะครับ
ไม้หนึ่งปี๊บ
แป๊บนึงค่ะ
หน่อไม้นี่เอาตัวไหน
หน่อไม้เอาหน่อไม้
หน่อไม้ที่เป็นแกงลาวอ่ะ
เป็นหน่อ
หน่อไม้ต้น
ต้นหน่อไม้ต้น นะครับ
หนึ่งปี๊บค่ะ
หอมแดงห้าโล
พี่จัดงานครับ
พริกแดง
นั่นเขากำลังจด
เดี๋ยวจะพูดผิดกระเทียมห้าโล ค่ะ พริกไทยเม็ดห้าสิบบาท
บรรยากาศทางร้านวันนี้ครับช่วงวันล้างตลาดครับ
พริกแห้งสามสิบ
พริกแห้งพริกแห้งมีละถุงละยี่สิบค่ะ
แห้งพริกก็ เอาเอาสองถุงนะ กระชายหนึ่งกิโล เครื่องพะโล้มีไหม
ขึ้นแล้วก็อะไรนะคะพริกแห้งแล้วก็
ครึ่ง
พริกแห้งแล้วสองถุง
กระชายหนึ่งกิโล กระชายเป็นนิดหนึ่งสามนะได้แบบแบบกระชาย
เนี่ยบรรยากาศที่ร้านช่วงบ่ายๆครับ
ชายหนึ่ง
น้ำในน้ำยานางมีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
พวง ไม้พะโล้อ่ะใช่ไหมไม้
ใช่ค่ะ
อืมเป็นไม้
วางก่อนแม่
ชะอมมีไหม
ส้มไม่มีครับ อันไหนอันไหนไม่มีก็ติ๊กติ๊กเอาไปซื้อเอง ครับ <laughs> เดี๋ยวจะจำไม่ได้
ใช่
เออ อันนี้ถุงอันหนึ่งของเราเขียนถุงไว้ด้วยของเราเขียนถุงไว้เขียนยัง
แครอท แครอทเอาไหมคะ
แครอทไม่เอาไม่เอาแล้วก็ข่าตะไคร้อย่างละมัด ข่าอย่างละ
ขากิโลหนึ่งตะไคร้มัดหนึ่ง
อ่า ข่าโลนึงพอไหมไม่พอหรอ
อ๋อขาสอง
ข่าสองอ่ะใช้หนึ่งมัดเลย
ขนมอะไรก็มีนะคะของดีแล้ว
คะน้าคะน้าหนึ่งถุงกวางตุ้งหนึ่งถุง
งานมาซื้อของพอดีครับช่วงจังหวะอ่า กำลังล้างตลาดครับ
เอาหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วจัดเลย อ่ะไปซื้อของก็ได้เดี๋ยวจัดของรอครับ
เราเหลือ
ครับมาทางนี้ครับเสร็จยังครับ เสร็จยังครับ
เอาเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อย เอาลง
ต้องยก โต๊ะขึ้นสูงครับ นี่ฮะเสมอเอวเลยครับเสมอหน้าอกเลยครับเพราะว่า น้ำเขาฉีดแรงมากครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำที่แรงมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ